สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะวันนี้วันที่ 6 สิงหาคมนะคะ โอได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญนะคะ จากอาจารย์ต้นให้ทำการชำระค่าน้ำประปาค่ะ <laughs> ที่บ้านโอไม่มีประปาเนาะแบบใช้ประปาหมู่บ้านเนี่ยอาจารย์ต้นเลยส่งบิลมาให้โอลองทำนะคะมา วันนี้โอมาชำระค่าไฟผ่าน Shopee กันนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วก่อนที่จะเข้า Shopee เราต้องไปเข้าอะไรก่อนคะพี่ๆค่ะ เกือบลืมวันนี้โอขอเข้า Star Ads ผ่านเบราว์เซอร์แล้วกันนะคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน ก็มาเลยค่ะ affiliate.starads.asia ตายแล้วชีวิตนี้มีแต่ Smart for Life กับ Star Ads นะคะ <laughs> โอก็ใส่รหัสสมาชิกเลย วันนี้โอใช้รหัสของ อะไรเอ่ย น่าจะเป็นหจกของโอโอเค นี่นะคะโอเข้าล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ก็คือวิธีการนี้เนี่ยถ้าใครมี iPhone เนี่ยก็ใช้แบบนี้ได้นะคะ คือชำระผ่านใช้เว็บเบราว์เซอร์นะคะ แทนที่จะเป็น จากแอปพลิเคชันนะคะ นี่โอชอบใช้เบราว์เซอร์มากกว่า มาที่ Shopee ค่ะชำระค่าน้ำ ก็ปล่อยให้มันหมุนไปเหมือนเดิมนะคะ ตืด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  เสร็จปุ๊บ มาที่วิธีนี่โอขอดิ่งไปชำระค่าน้ำเลยแล้วกันนะคะ <laughs> ก็มานี่ค่ะ มาที่รูปคนมุมขวาล่างนะคะ ภาษา อังกฤษมีภาษาไทยน่าจะเป็น ตัวฉันหรืออะไรเงี้ยDigital Purchase นะคะ มาที่ตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ เห็นไหมประวัติการสั่งซื้ออะไรต่างๆของโออ่ะมันอยู่ในนี้นี่ค่าไฟเอ่ยอะไรเอ่ยนี่ของโอมีแต่ค่าไฟไง2 เดือน แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นไฟบ้านพี่เออ๋อบ้านน้องปลาคราวที่แล้วเนาะ วันนี้โอจะมาชำระค่าน้ำเลือกเป็น utility bills นะคะ ตืด อาจารย์ต้นจะเป็นการประปานครหลวงคือสังเกตตรงโลโก้นะคะ นี่แหละ water water เนี่ยใช่เลยโอจิ้มเข้าไปหนึ่งที ทีนี้เขาบอกว่าให้ทำการสแกน แต่โอไม่ใช่เป็น QR code นะ โอขอ switch to barcode นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะอ่านหรือเปล่านะคะ อันนี้คือบิลค่าน้ำ อุ๊ย อ่านด้วย อุ๊ย ไม่เจอ ไม่เจอไม่เป็นไรค่ะพี่ๆ บางทีแบบตัวบาร์โค้ดมือถือมันอ่านยากเนาะอ่ะ เขาให้ใส่ input number customer ID โอ้ก็ดูค่ะ ทะเบียนผู้ใช้น้ำใส่เข้าไปเลยค่ะ เป็นเลขอะไรอ่ะ เลขทะเบียนผู้ใช้น้ำนี่โอดูจากบิลเลยนะคะ 54210อ่ะ เช็คบิลให้มันตรวจสอบดูอ่ะนี่ขึ้นมาแล้วค่ะ 337 บาท เดี๋ยวโอขอดูก่อนว่าตรงไหมอ่ะโอเคตรง โอคลิก check out ค่ะ อ่ะทีนี้มาถึงเรื่อง payment option ทีนี้โอขอดูก่อนว่ามี option อะไรบ้าง โอขอจ่ายผ่าน AirPay นะคะ AirPay โอจะมีเงินเหลืออยู่ 247 บาทไม่พอนะคะ โอขอจ่ายเป็น AirPay แล้วก็เลือกผ่านบัตรที่ลิงก์อยู่ใน AirPay นะคะ Confirm ค่ะ โอมี coin 63 coin นะคะ สามารถใช้เป็นส่วนลดได้แต่ว่าพอดีเป็นบิลของอาจารย์ต้นโอเลยไม่ลดนะคะ <laughs> เอาไว้ลดบิลของตัวเองเดือนหน้านะคะ โอคลิก Pay Now ไปเลยค่ะ ง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าโอทำการลิงก์บัตรเดบิตไว้กับ Shopee เรียบร้อยแล้ว Pay มันก็จะถามรหัสนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ตึ๊ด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  เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะโอขอ capture ไปให้อาจารย์ต้นก่อนนะคะโอชำระบิลค่าน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ คลิกให้เขาหน่อย Order Receive ก็คือทำการเรียบร้อยแล้วนะคะพอเห็นไหมคะ Complete สีเขียวนี่ก็คือทำการชำระค่าน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ถ้าเราจะกลับมาดูประวัติการชำระค่าน้ำของเรานะคะ เห็นไหมคะจะเห็นว่า My Order เนี่ยภาษาไทยจะเป็นคำว่าคำสั่งซื้อของฉันนะคะคำสั่งซื้อของฉันให้เลือกมาที่แถบ complete นะคะก็คือสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะคะเห็นไหมมันจะมีบิลค่าน้ำขึ้นมาให้ดูตรงนี้นะคะ บอกว่าเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าทางShopee มันจะแบบหรือว่าทางการประปาก็จะบอกเนี่ยคุณยังไม่ได้จ่ายตรงนี้เป็นหลักฐานได้เลยนะคะ แล้วก็เงินหักออกจากบัญชีของเราเรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหมเงินออก 337 เห็นไหมเด้งมาหาโอเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ชำระค่าน้ำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าคราวหน้าโอจะพาไปจ่ายค่าอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อน ค่ะ วันนี้โอขอลาไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ